วันนี้ครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ผมต้องบอกว่า น้องๆนะครับที่กำลังที่จะนะครับหาทางเลือกนะครับเพื่อจะเติมเต็มชีวิตกับความประสบความสำเร็จชีวิตนะครับทางเลือกหนึ่งนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศก็น่าสนใจทีเดียวครับเพราะว่าวันนี้ครับกองทัพอากาศได้เปิดรับสมัครทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์กันนะครับรายละเอียดน่าสนใจอย่างไรวันนี้ผมไม่รอช้าครับได้เรียนเชิญท่านเจ้ากรมกำลังพลทหารอากาศพลอากาศโทสุชาติเทพรักษ์นะครับได้มาพูดคุยกับเราครับสวัสดีครับพี่ชาติครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
ขอบคุณครับที่ให้เกียรติรายการมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ครับ ครับผม
เมื่อเช้านี้ผมขับรถมาผมก็ฟังข่าวมาโดยตลอดนะครับโหบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยให้ความสนใจสมัครทหารออนไลน์กันเยอะขึ้นจริงไหมครับพี่ชาติครับ
จริงจริงครับ
เอาในส่วนกองทัพอากาศครับพี่มีข้อมูลไหมฮะ
ตอน อ่ะตอนนี้นะครับในรอบที่สามเราเนี่ยมียอดสมัครเข้ามาเนี่ยเกือบสองร้อยเก้าสิบคน
โอ้โห
จากเป้าที่เราตั้งไว้หนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ
อืมอืม
แค่รอบที่สามนะครับยังมีรอบที่สี่รอบที่ห้าฉะนั้นอย่ารอช้าครับรีบมาตัดสินใจสมัครออนไลน์ครับอ่านะ
อ๋อ อืม <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับฟังตัวเลขแบบนี้แล้วแสดงว่าณยุคปัจจุบันนี้มีน้องๆหลายคนที่สนใจอยากที่จะเข้าเป็นทหารด้วยใจใจรักที่เสียสละเพื่อชาติจริงอ่า
ครับ ถูกครับถูกต้องครับพี่ปู
ครับเอาทีนี้เดี๋ยวมาคุยกันก่อนนะครับว่า
ครับ
บทบาทของทหารกองประจำการนะครับนะเขาเข้ามานะครับหน้าที่หลักๆนะครับเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับพี่ชาติครับ
ครับก่อนก่อนที่จะพูดถึงหน้าที่ของทหารกองประจำการนะครับพี่พี่ขอ
ครับอืม
กล่าวถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับทหารกองประจำการซึ่งมีด้วยกันสองฉบับด้วยกัน
ครับอืม
ในฉบับแรกก็จะเป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ
อืม
ในหมวดที่สี่ครับเขาเขียนไว้ว่าหน้าที่ของบุคคลมีอะไรบ้าง
อืม
ในมาตราห้าสิบจะระบุไว้ว่าบุคคลเขียนไว้นะครับว่าบุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศชาติ
อืม
พิทักษ์ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ
อืม
ต่อไปก็เป็นผลประโยชน์แห่งชาติ
ครับ
นะแล้วก็
อืม
ร่วมมือป้องกันบรรเทาสาธารณภัยสุดท้ายสุดท้ายก็จะเป็นรับราชการทหารตามที่บทบาทได้บัญญัติไว้ในกฎหมายนะครับ
อืมอืม อ่า อ่านี่คือทางรัฐธรรมนูญกำหนดไว้แบบนี้ครับอืมอืมครับอืม
อันนี้รัฐธรรมนูญบอกไว้ตามนี้นะครับ ที่เกี่ยวเนื่องอีกฉบับหนึ่งก็คือพรบรับราชการทหาร
อืม ครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับเราระบุกันไว้ว่าชายที่มีสัญชาติไทยตามกฎหมายนะครับชายที่มีสัญชาติไทยตามกฎหมายมีหน้าที่รับราชการ
อืม อืม
ด้วยตนเอง
ครับ
นะฮะอันนี้สืบเนื่องกันสองอันก็จะแปลแปลความว่าทหารกองประจำการนะครับมีความจำเป็นและสำคัญ
อืม อืม อืม
ต่อกองทัพ
อืม
ต่อประเทศชาตินะครับนอกจากมีหน้าที่ป้องกันประเทศแล้ว
อืม อืม
ยังมีหน้าที่เสริมสร้างสนับสนุนความมั่นคงให้กับประเทศในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้าน
อืม อืม
การเมืองเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยา
ครับ อืม
พูดง่ายๆคือเป็นตัวสนับสนุนพลังอำนาจแห่งชาตินั่นเองนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับทหารกองประจำการถ้าเรา
อ่า อ่า
รู้กันว่าปกติอยู่กองก็จะทำหน้าที่ฝึก
ครับ
ปฏิบัติตามระเบียบตามแบบธรรมเนียมตามวินัยที่กำหนดไว้
อืม ครับ
นะครับรวมถึง มีความพร้อมในการที่จะพัฒนาประเทศ
อืม
ชาติในด้านต่างๆรวมถึง
ครับ
ร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นก็คือหน้าที่ของทหารกองประจำการคร่าวๆครับ
โอ้ ครับ ครับ ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ อ่า น้องๆ น่าจะมีความภาคภูมิใจนะครับว่าสิ่งที่เขาเข้ามาได้ทำหน้าที่รับใช้ชาติเนี่ยนะครับ มันมีนะครับความภาคภูมิใจจริงๆนะครับนอกจากการป้องกันประเทศแล้วยังได้ช่วยเหลือประชาชนด้วย
จริงครับ ใช่ฮะใช่
เออ
หาหาน้อยคนที่จะมาทำหน้าที่นี้ได้นะครับถ้าน้องๆสนใจสมัครเข้ามาครับอ่า
ครับ อ่าทีนี้ครับนะ อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนอยากจะรู้นะครับว่าและเมื่อเข้ามาแล้วนะครับนะ สิทธิ เอาสิทธิก่อนนะครับ ขั้นพื้นฐานนะฮะของทหารกองบัญชาการของกองทัพอากาศเนี่ย
ครับครับ
สิทธิเนี่ยเขาได้รับอะไรบ้าง เพื่อจะได้เป็นแรงจูงใจน้องๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้น
อ่า
อืม
อ่าเรียนอย่างนี้ครับว่าทหารกองประจำการเนี่ยนะครับอ่าก็เหมือนน้องเล็กของกองทัพอากาศ
ครับ
เข้ามานะครับเราดูแลตั้งแต่แรกเข้าเลย
อืม
เจ็บป่วยเจ็บป่วยรักษาฟรีครับ
เออตั้งแต่เข้ามาอยู่กับกองทัพอากาศ
รักษาฟรี วันแรก
วันแรกเลยดูแลเลยเออ
วันแรกเลยใช่
เออ
ขาหักไปโรงพยาบาลรักษาฟรีไม่ต้องเสียตังค์
เออ
อ่านะครับหิวมีข้าวให้กินสามมื้อฟรีครับ
เออเออ ครับอืมอืมอืม
ฟรี
อืม
ไม่อิ่มเติมได้ตลอดเวลาอ่าอันนี้กองพันชี้แจงมานะครับ
<laughs> ครับครับ อืม
อ่า อาภรณ์พันธ์นะครับตั้งแต่ตั้งเครื่องเครื่องแต่งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า
ครับเครื่องแต่งตัว อืม
แล้วของใช้ประจำตัวแจกฟรีครับสามสิบกว่ารายการ
อ่า โอ้โห
ไม่ต้องเสียตังค์
เออ
จ่ายแม้แต่บาทเดียว
อ่า ครับ อ่า
สิ้นเดือน
ครับ
นะฮะเราก็จะมีเงินเดือนเบี้ยเลี้ยง
อืม
ค่าครองชีพชั่วคราวให้
อ่า
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทเลยเหรอฮะโอ้โห
หนึ่งหมื่นบาท
เดี๋ยวนี้
หนึ่งหมื่นบาท
อืม
น้องปูทราบไหมครับว่าหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยทหารกองประจำการแต่ละคนเนี่ยเหลือเก็บกลับบ้านเดือนละเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะเยอะอยู่นะครับพี่ชาติครับ
ฮะ เท่าที่สอบถามเหลือเก็บกลับบ้านคนหนึ่งประมาณ ห้าหกพัน ต่อเดือน
โอ้โห
ในขณะที่สิบปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ทหารกองประจำการปีหนึ่งได้พันหนึ่ง
ครับ
ปีสองได้ประมาณสองพันกว่าบาทเหลือกลับบ้านเท่าไหร่ต่อเดือน
อืม เออ เออ
สามสี่ร้อยบาท
อืม อืม อืมอืม
ถูกไหมตอนนี้ จำนวนเงินแตกต่างกันเยอะมากครับ
ครับ ครับเอ่อ
ครับ
นอกจากได้รับสวัสดิการนี่ครับ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอเนี่ยนะครับ เงินเดือนเบี้ยเลี้ยงรวมกันเนี่ยก็
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ครับ
หักแล้วเนี่ยนะครับ นะ ก็น่าจะเหลืออยู่หลายพันบาทอยู่นะครับ แล้วก็การรักษาพยาบาลนี่ฟรีนะครับ
ใช่
นะ อันนี้เนี่ยครับเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน แต่สิ่งหนึ่งนะครับ
ใช่
ผมมีโอกาสครับพี่ชาติครับ ได้ไปพบกับนะน้องๆทหารกองบัญชาการผลัดที่สอง
ครับ
ที่เข้ามารายงานตัวไปกับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ
ครับ
น้องๆเนี่ยครับ มีอยู่คนหนึ่งครับ โอ้ ท่านผู้บัญชาการก็ถามว่าทำไมถึงอยากเป็นทหาร ผมบอกว่าเขาสมัครใจมาเลย อยากเป็นทหารด้วยสวัสดิการที่จูงใจและก็มีอยู่สองเรื่องครับ คือเรื่องของได้เรียนหนังสือเพิ่มเติม
อ่า
อ่า แล้วก็ได้ฝึกอาชีพพี่ขยายความหน่อยฮะ
ครับ ฮะคือได้เรียนหนังสือเพิ่มเติมนี่ถ้าถ้าเอาประเด็นแรกก่อนได้เรียนหนังสือเพิ่มเติมถ้าน้องๆจบคุณวุฒิต่ำกว่าม
ครับ
หกนะฮะ
อืม
เนี่ยมีการศึกษานอกโรงเรียน
อืม
ให้โอกาสทางด้านการศึกษาเพื่อรับการศึกษาต่อ
อืมอืม
นะฮะ
อืม
จนจบหลักสูตรครับ
โอ้โห
จนจบหลักสูตรจนจบหลักสูตรมีเวลาให้เรียนหนังสือด้วยไม่ธรรมดาไหมครับเห็นไหมทหารกองกองประจำการเราครับ
คือมีเวลาให้เรียนหนังสือด้วยเออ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  ครับ ครับอืมอืม อืมอืม แล้วในส่วนของเรื่องของอาชีพล่ะครับ ทักษะอาชีพ
เรื่องเรื่องอาชีพนะครับ ทหารกองประจำการก่อนปลดประจำการเนี่ยเราจะมี
อืม
หน่วยหน่วยงานที่ตามหน่วยปกครองทหารไปติดต่อมา
ครับ
อาจจะเป็นวิทยาลัยเทคนิคนะฮะกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม ครับ
มาแนะนำให้กับน้องๆทหารกองประจำการว่ามีความสนใจด้านไหน
อืม
แล้วก็เอาน้องไปเรียนเลย
อืมอืมอืม
ปูพื้นฐาน เวลาปลดประจำการออกไปนะครับ
อืม
ทำไร่ทำนาเสร็จมีมีความรู้เรื่องไฟฟ้า
เออ
ต่อไฟฟ้าให้กับชาวบ้านได้เงินเดือนได้เงินเพิ่ม
อืม ก็เรียกว่ามีความรู้ความสามารถออกไปประกอบอาชีพได้
ได้ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้
อืม อืม
ได้เงิน
อืม โอ้โห
ไม่ธรรมดาไม่ทหารกองประจำการเดี๋ยวนี้
คุณคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยฟังแบบนี้แล้วจะได้ไม่กังวลใจนะครับ
ครับครับ
วันนี้เนี่ยนะครับหลายคนมองว่าโอ้โหพอจับผมสังเกตนะพี่พี่ชาญครับพอจับใบแดงใบดำเนี่ยครับถ้าได้เป็นทหารเนี่ยเป็นลมเลย
ครับ
มีความรู้สึกว่าเหมือนเสียโอกาส แต่วันนี้ไม่ใช่
ถ้าจับใบแดงได้เสียโอกาส จับใบแดงได้เสียโอกาส
<laughs> เออ
เดี๋ยวเรามาฟังกันเรื่องอื่นๆต่อไปอ่านะครับ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันเป็นโอกาสที่จะทำให้นะครับพัฒนาทักษะคุณภาพชีวิตดีขึ้นในอนาคตเป็นโอกาสที่จะมาปรับตัวปรับเปลี่ยนเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของระเบียบวินัย แล้วก็เป็นคนที่โอ้โหมีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบมีความเป็นผู้นำในอนาคตด้วยอืมอืม
ถูก พี่ปูดูตอนเราเป็นนักเรียนทหารถูกไหมครับพอกลับบ้านไปปีแรก
ครับ อืม
บุคลิกต่าง
ใช่ครับ เออ
ต่างกับคนข้างนอกเยอะ
เอาไปดูเรื่องอะไรหุ่นก็ต่างแล้วครับพี่เออ
หุ่นก็ต่าง ถูกไหมมีกล้ามมีอะไร
เออ
ดูดูบึกบึนสมความเป็นทหาร
แล้ว ผม เคยสอบถามคนที่เป็นเจ้าของกิจการพี่ชาติครับเขาบอกว่าอยากได้ทหารที่ได้ผ่านการเกณฑ์แล้ว
ครับ
ผมก็ถามเขาว่าอยากได้เพราะอะไรเขาบอกว่าโอ้โหวินัยดีมีความรับผิดชอบ เหมือนถูกฝึกมาแล้ว
บริษัทข้างนอกนะครับบริษัทข้างนอก
อืม
ถ้าได้ทหารไปจะเป็นอย่างที่พี่ปูเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยฝึกมาอย่างดี
อืม อืม
พร้อมที่จะทำงานแล้วก็เข้าใจอะไรหลายๆอย่างง่าย
อืมอืม
ทำงานง่ายครับ
ครับอ่ะทีนี้อย่างที่พี่ชาติโปรยไว้นะครับว่าสิทธิพิเศษนะครับของผู้ที่เข้ามาเป็นทหารกองบัญชาการของกองทัพอากาศ
ทำงานง่ายครับ ครับ
อันนี้ฟังดีๆนะครับ เพราะว่าผมได้ยินจากปากท่านผู้บัญชาการทหารอากาศจริงๆนะครับซึ่งท่านให้ความสำคัญอย่างมาก เอ้าว่ามาเลยครับสิทธิพิเศษที่ได้รับไม่เหมือนคนอื่นคืออะไร
อ่ะสิทธิพิเศษนะครับสิทธิพิเศษของของทหารกองประจำการของเราเนี่ยมีอยู่สาม สามสามมาตรการจูงใจด้วยกันนะครับในมาตรการแรกการเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่การเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศเนี่ยเราให้สิทธิ์กับทหารกองประจำการเนี่ยถึง
ครับอืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอฮะโอ้โห
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ยอดรับสามร้อยแปดสิบสองคนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคนจะเป็นมาจากทหารกองประจำการ
อืม
ห
อืมหือ
นึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคนมาจากทหารกองประจำการแต่ทหารกองประจำการหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคนเนี่ยนะครับ
อืม
คนที่สมัครได้ต้องอะไรพี่ปู ต้องเป็นทหารที่สมัครผ่านออนไลน์
คือสมัครใจมาตั้งแต่รุ่น
สมัครใจตั้งแต่ต้น
อืมเออ
สมัครใจตั้งแต่ยื่น คัดเลือก
อืม
ไปไปยื่นคัดเลือกที่หน่วยทหาร
ครับอืม
นะฮะอันนี้สมัครใจตั้งแต่ต้นพวกใบแดงไม่มีโอกาส
โอ้โห โอ้โห เพราะฉะนั้นน้องๆครับ
ฮะ
ถ้าคิดจะเลือกเส้นทางนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศ ต้องไปสมัครใจในต้นเลย
ถูก
จะเข้ามาในส่วนในโควต้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคนนี่แหละอ๋อ
ถูก ใช่แล้วก็ อยู่อยู่ประจำการหรือปลดไปแล้วก็สมัครได้ถ้าอยู่ในเขตที่พี่ปูว่า
อืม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 
ถูกไหมฮะ นะแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสมบัติต้องเป็นไปตามที่โรงเรียนจ่ากำหนด
ครับ อ่าอ่า
แล้วก็สอบผ่านเกณฑ์ตามที่กองทัพอากาศกำหนด
อืม โอ้โหแต่รู้ว่ามีโอกาสได้มากกว่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยมันก็มีความหวังนะพี่ชาตินะเออ
มีฮะมีมีแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า ของนักเรียนจ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคนเนี่ยมันไม่ได้สอบแค่ทอเราเดียวนะก็จะมีทหารเรือทหารบกมาสอบด้วย
อ่า เออเออเออ
ที่มีคุณสมบัติไปตามที่พี่พูดในเบื้องต้นนะครับ
ครับ อืม เอาแต่ก็ถือว่าถ้าตั้งใจจริงเนี่ยมีโอกาสแน่ๆเออ
พี่พี่ว่าตั้งใจจริงอะโอกาสอยู่ข้างหน้า
<laughs> นี
โอกาสอยู่ข้างห่น้าครับอยู่โอกาสอยู่ข้างหน้า
อ่านี่คือเรื่องของการเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าอากาศอ่ะมีอื่นไหมครับที่เป็นสิทธิพิเศษ
อ่า อ่าสิทธิพิเศษนะครับ อ่าในส่วนของทหารออนไลน์ครับ
อืม
ถ้า กองทัพอากาศเปิดรับราชการเปิดนะครับคนกลุ่มนี้จะได้คะแนนวิชาการเพิ่ม
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ได้ไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอฮะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ในคะแนนวิชาการ
โอ้โห
เยอะนะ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 แต่
เยอะสิครับ เพราะมันถือบางบางบางผมผมต้องบอกคุณผู้ชมผู้ฟังคุณพ่อแม่อย่างนี้ว่าบางทีเวลาคัดคะแนนกันเนี่ยมันเฉือนกันคะแนนสองคะแนนเนี่ย
ถูกมีผล
ทิ้งลำดับกันเยอะเลยนะฮะเออ
ครับครับ โดยโดยเฉลี่ยแล้วคะแนนจะไม่แตกต่างกันเยอะครับแต่ถ้าคะแนนวิชาการบวกไป
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้โห
อืม
สี่ร้อยบวกไปยี่สิบครับ
นี่คือโอกาสที่สองอ่าเอามีอีกไหมฮะ
โอกาสที่สองครับ มีฮะโอกาสที่สามที่จะจะเล่าให้ฟังก็คือ
อ่า อืม
ในโอกาสที่สามเนี่ยนะครับก็จะเป็นการสอบคัดเลือกเฉพาะกลุ่มทหารกองประจำการเข้ารับราชการ
ครับอืม
ของเรามีให้เป็นนายทหารสัญญาบัตรด้วย
อืม
แต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าคนที่จะมาเป็นนายทหารสัญญาบัตรสอบในโควต้านี้ต้องเป็นนายทหารสัญญาบัตรต้องเป็นทหารกองบัญชาการที่มีวุฒิปริญญาตรีและอยู่กับเราครบสองปี
อืม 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 อืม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 
นะ อยู่ครบสองปี
ครับ
เรามาสอบแข่งกันในกลุ่มที่จบปริญญาตรี
อ่า
ลักษณะอย่างนี้
เออเออ
นะครับก็ดูกองแผนก็จะออกมาว่า ปีนี้ในปีอันนี้จะเป็นแผนงานในปีเจ็ดสิบนะครับปีเจ็ดสิบ
ครับอืมอืม
มีตำแหน่งอะไรที่ขาด
อืม
ในตำแหน่งนายทหารสัญญาบัตร
ครับอืม
ก็จะเอาพวกทหารกองบัญชาการที่มีวุฒิปริญญาตรีมาสอบแข่งกัน
โอ้โห
คู่แข่งจะน้อยครับ
น้อยมากเลยนะครับพี่
คู่แข่งจะน้อยครับคู่แข่งจะน้อย
โอ้ถ้าเปรียบเทียบกับพี่เปิดรับสมัครทั่วๆไปปัจจุบันเนี่ยเรือนหมื่นนะฮะ
เอ่อเรือนหมื่นฮะ
<laughs>
บางตำแหน่งในกรมกำลังพลที่เคยเปิดหนึ่งตำแหน่งคนสมัครพันคน
อืมอืมอืม
ฉะนั้นฉะนั้นถ้าวิธีนี้
เออ
จบปริญญาตรีเข้ากองประจำการอยู่กับเราสองปีโอกาสเป็นนายทหารสัญญาบัตรสูง
เออ โอเคนะครับเอาละผมทบทวนอีกทีนะฮะสามทางเลือกนะครับที่เป็นโอกาสสำคัญที่มาอยู่
อ่า อย่างอย่างพี่ปูยังไม่จบ
ยังไม่หมดอีกฮะ
นายทหารประทวนนายทหารประทวน
เออเออเออ
ที่ได้ใบแดงอันนี้ติดของใบแดง
อ่าประแดง
อ่าเรามีโควต้าให้สอบเป็นนายทหารประทวนด้วยเช่นกัน
โอ้ก็ยัง
อยู่ใบแดงอยู่สองปีถูกไหม
อ่าอ่าแต่ต้องอยู่สองปีนะฮะอ่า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 
อ่าใบแดงอยู่สองปีอยู่สองปี อ่าพอพอครบสองปีมีโควต้าให้สอบเป็นนายทหารประทวนรับราชการได้
โอ้โหอ้าวสี่โอกาส
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะเลยครับ
เยอะไหม
เอาแค่เนี่ยเป็นนักเรียนจ่าอากาศเนี่ยครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็น่าสนใจนะพี่นะ
ครับ ถูก
แล้วพี่ยังให้คะแนนเพิ่มอีกห้าเปอร์เซ็นต์ในการสอบอีกเนี่ย
อัน อันนี้เขาเรียกโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม นะครับ
และอันที่สามก็คือนะครับคนที่เป็นทหารนะครับจบปริญญาตรีเป็นนายทหารสัญญาบัตรเนี่ยสองปีก็มีโอกาสได้มากกว่าอีก
ครับ ใช่
แล้วยังมีประทวนอีกโอ้โหสองปี
ครับ
ที่รับนักรายการทหารกับเราโอ้โหเยอะจริงๆนะครับเอาละผมเชื่อว่าน้องๆครับเอ๊ะพี่บอกมีอีกสองรอบใช่ไหมรอบสี่รอบห้า
ครับ เยอะไหมเยอะไหมเยอะไหม เยอะไหม มีมีมีรอบสี่รอบห้า
ยังทันใช่ไหม
ทันครับทันครับ
อ่าอ่าถ้าสนใจนะครับนะเตรียมตัวที่จะสมัครออนไลน์ได้เลยนะฮะทีนี้ความก้าวหน้าในอาชีพนะครับเส้นทางความก้าวหน้าอาชีพให้พี่
ทันครับ
เล่าให้เห็นภาพนิดหนึ่งนะฮะ
อ่าเอาเอาง่ายๆเล่าให้ฟังง่ายๆนะครับ น้องทหารกองประจำการที่มีโอกาสเข้า สอบแล้วได้เป็นนักเรียนจ่าอากาศ
อืม
นะครับ นักเรียนจ่าอากาศเนี่ยเราจะมีโควต้าให้เป็นนักเรียนเตรียมทหารปีละสิบทุน
เป็นสัญญาบัตรนักเรียนเรืออากาศเนี่ยนะ
ใช่นักเรียนจ่าอากาศเนี่ยจะมีโควต้าให้ปีละสิบทุน
เอออ่า เออ
ให้เข้าเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหาร
อ่าอ่าในส่วนของกองทัพอากาศอืม
ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายออกให้อีกต่างหาก
โอ้โห
สามหมื่นกว่าบาทต่อต่อคน
อ่าผมถ้าผมเข้าใจถูกนะผมถ้าสมมติว่าผมเป็นน้องคนหนึ่งที่ฟังพี่อยู่ขณะนี้แล้วตัดสินใจเข้าสมัครเข้าออนไลน์แล้วก็สอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศได้เส้นทางผมได้ไปไกลอีกเป็นนักเรียนในเรืออากาศได้ด้วย
ถูกถูกต้องเป็นนักเรียนเรืออากาศได้ขยันเรียนดีมีความตั้งใจ
โอ้โห อืม
มีทุนไปเรียนต่างประเทศอีก
ทั้งทุนทั้งเป็นนักบินของกองทัพอากาศด้วย
นักนักบินต้องดูอายุไม่เกินยี่สิบเจ็ด นะครับนะครับนะครับนักบินต้องอายุไม่เกินยี่สิบเจ็ดแต่ก็มีโอกาส
<laughs> อ้าวแต่แต่ถือว่ามีโอกาสที่ก้าวหน้าเห็นชัดเจน
ถ้าสมัครออนไลน์ได้เร็วมีโอกาสได้เป็น
อืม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 
นะนะฉะนั้นฉะนั้นอย่าลืมว่าได้ทุนมาเป็นนักเรียนจ่าได้ทุนมาเป็นนักเรียนเตรียมทหารได้ทุน
อืม ครับ
เป็นนักเรียนในเรืออากาศได้ทุนไปเรียนต่างประเทศ
อืมอืมอืม
จบมาเป็นนักเรียนหลักของกองทัพอากาศ
อืมอืม
ทำงานอย่างเต็มความภาคภูมิใจ
อ่าผมถามแทนผู้ปกครองนิดหนึ่งถ้าอยู่สองปีแล้วอยากจะอยู่ต่อเนี่ย
ครับ
ทำไงอะพี่
อ่าถ้าอยู่สองปีอยากอยู่ต่อก็สมัครต่อได้เลย
อ่า โอ้เหรอ
อยู่ได้ยาวเลยทหารอยู่ได้ถึงสามสิบครับ
อืม โอ้โหนี่ครับคุณพ่อคุณแม่น้องๆครับวันนี้ความชัดเจนนะครับท่านท่านเจ้ากรมกำลังพลทหารอากาศครับเสียดายเกินพี่เวลาจะหมดแล้ว
โอ้ไวจัง
<laughs> ฝากหน่อยฝากเชิญชวนน้องๆที่รับฟังรายการสดณขณะนี้นะครับ
ครับ
อยากจะให้มาสมัครนะด้วยความสมัครใจเป็นทหารออนไลน์กันเยอะๆเชิญเลยครับพี่
อ่ะก็ก็ อยากจะบอกน้องๆนะครับว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่กองทัพอากาศได้เปิดกว้างให้กับน้องๆทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาจอยในการปฏิบัติงานร่วมกับกองทัพอากาศน้องๆที่เป็นทหารกองเกินคืออายุที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีนะครับ อ่าคือเกิดใน สิบแปดถึง สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็รวมถึงน้องๆที่ อายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นกันนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการตรวจเลือกแล้วแต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการก็คือ
ครับ
พวกได้รับใบดำ
อืมอืม
นะครับแต่มีความสนใจอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับกับเรานะครับก็สมัครออนไลน์ได้
ครับ อืมอืม
สมัครออนไลน์ได้นะครับ
อืมอืม
ที่เว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอทอาร์
อืม
ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช นะครับสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ปีหน้านะฮะ
ครับ
อ่า ปีหน้าเลย
ได้อีกหลายครั้งครับได้อีกหลายครั้งครับ
อ่า อ่า โอเคนะครับ
นะครับ
อ่า
หรือถ้าสมมุติว่าไม่สมัคร ออนไลน์นะครับก็สามารถไปยื่นความจำนงกับหน่วยสัสดีใกล้บ้านนะครับครับ
อืม อืมใกล้บ้านได้นะครับ มีทางเลือกสองทางอืม
โดยสมัคร นอกจากนี้ยังสามารถสมัครแล้วก็เลือกหน่วยทหารที่ใกล้บ้านอยู่ได้ด้วย
โอ้โห มีทางเลือก ที่อยากจะอยู่ตรงไหนก็ได้ด้วยนะฮะ
ถูกถูกถูกไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับเดี๋ยวนี้ครับน้องๆครับ
นะ
เอาละ
สิทธิทหารกองประจำการได้เต็มครับได้เต็มได้เต็มได้เต็ม
เออเอาละครับเสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับ วันนี้
นะได้เต็ม
ต้องขอบคุณพี่ชาติเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
ที่ให้เกียรติรายการ เดี๋ยวโอกาสหน้า ผมครบห้ารอบมาใหม่ทีได้ไหม อยากรู้ว่าเบ็ดเสร็จแล้วได้เท่าไหร่
ได้ พี่พี่ทำไมเวลามันหมดเร็วจัง
<laughs> ขอบคุณครับพี่ชาติครับครับผู้ชมครับทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวที่ผมนำฝากในเช้าวันนี้ครับ
ครับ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 
จอยอัสครับ วันนี้กองทัพอากาศเปิดรับสมัครทหารกองเกินนะครับ เข้าสู่ครับกองทัพอากาศด้วยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ น้องๆยังสามารถสมัครออนไลน์ได้อย่างที่พี่ชาติบอกครับ จนถึงมกราปีหน้านะครับ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพครับ Unbeatable Air Force ครับ